นะคะคุณครูจะมา สอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันกำลังสองนะคะฟังก์ชันกำลังสองนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเรียนนะคะคุณครูก็ มีกิจกรรมนะคะเพื่อทดสอบความพร้อมนะคะของนักเรียนให้เด็กๆได้ลอง ทำก่อนนะคะ เนาะกิจกรรมทดสอบความพร้อมก็คือวันนี้นะคะคุณพร้อมไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็น การทดสอบความพร้อมนะคะทดสอบความพร้อมระหว่างที่เราเพื่อนๆด้วยนะคะเนาะแต่ก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องเข้าไปที่โปรแกรม GeoGebra ก่อนนะคะเปิดโปรแกรม GeoGebra ขึ้นมาทุกคนก็เคยล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะเปิดเข้ามาเนาะ นะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะ ส่งลิงก์ตรงนี้ไปให้นะคะ ส่งลิงก์ตรงนี้ไปให้เด็กๆนะคะในในแชทเนาะ เด็กๆก็ใคร เปิด นะคะโปรแกรมเรียบร้อยก็สามารถที่จะนะคะ เข้าไปทดสอบความพร้อมของตัวเราเองนะคะว่าวันนี้พร้อมแค่ไหนนะคะโดยคุณครูก็จะ อันนี้ส่งไปให้แล้วในช่องแชทนะคะคุณครูก็จะมาดูนะคะดูคำตอบของนักเรียนเนาะว่านักเรียนตอบมาแล้วกี่คนนะคะพร้อมหรือเปล่านะคะ ใครบ้างนะคะ นะคะวันนี้พร้อมแค่ไหนนะคะเนาะในส่วนของคำถามก็จะให้เราเลือกนะคะ อ่าแล้วก็มีการให้วาดภาพนะคะสิ่งที่อยากทำในตอนนี้นะคะหรือว่าสำรวจแบตเตอรี่ในร่างกายว่าคุณพร้อมแค่ไหน นะคะตรงนี้คุณครูก็จะให้เวลาสักห้านาทีนะคะในการทดสอบความพร้อมของเรานะคะเนาะอ่ะเด็กลอง อ่ะเลือกกันมาได้เลยนะคะ อ่ะโอเคเนาะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็ มาทบทวนนิดนึงนะคะทบทวนเกี่ยวกับ ฟังก์ชันกำลังสองนะคะในส่วนของคาบที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะเดี๋ยวคุณครูขอเปิดนะคะเปิดที่กราฟนะคะ อ่ะโอเค เด็กๆคะเด็กจำได้ไหมนะคะว่าคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะเราเรียนเกี่ยวกับรูปทั่วไปใช่ไหมคะรูปทั่วไปของอ่า ฟังก์ชันกำลังสองนะคะหรือสมการฟังก์ชันกำลังสองใช่ไหมคะอยู่ในรูปอะไรนะ y ใช่ไหมคะเท่ากับนะคะ ax ใช่ไหมคะ ax นะคะกำลังสองเนาะ บวกนะคะ bx นะคะแล้วก็บวกสี่ ใช่ไหมคะที่เราเรียนไปนะคะซึ่งเรา จะได้ว่าถ้าเราเขียนฟังก์ชันกำลังสองอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยเราจะได้ออกมาเป็นกราฟพาราโบลาใช่ไหมคะพาราโบลาเนาะซึ่งพาราโบลาหงายกับคว่ำเนี่ยเราจะดูจากอะไรนะคะอ่ะอย่างเช่นคุณครูขอเลื่อนค่า a เราก็จะดูจากค่า a ใช่ไหมคะ เนาะโอเคนะคะอ่ะอันนี้เมื่อคาบที่แล้วเราก็จะดูแค่นะคะว่าเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำนะคะในส่วนของคาบนี้คุณนงก็อยากถามเด็กว่า นอกจากนะคะการเขียนนะคะสมการของฟังก์ชันกำลังสองในรูปของ ax นะคะบวก bx บวก c เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนอยู่ในรูปแบบอื่นได้ไหม นะคะเด็กๆคิดว่าน่าจะอยู่ในรูปแบบอื่นอีกได้ไหมนะ นะคะวันนี้เราก็ลองมาดูกันนะคะซึ่ง นะคะวันนี้คุณครูก็จะนะคะมี แถบโจทย์นะคะฟังก์ชันกำลังสองให้เรานะคะให้เราได้ลอง สำรวจนะคะคำตอบนะคะโดยใช้โปรแกรม GeoGebra ได้เลยนะคะเด็กๆก็พิมพ์สมการที่คุณครูพิมพ์ได้เลยนะคะ ก็ พิมพ์ได้เลยนะคะอย่างเช่นข้อหนึ่งเราก็ ให้มาที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ กราฟิกนะคะ calculator นะคะตรงที่เขียนกราฟ เนาะเด็กๆก็ลองลองดูซิ วันนี้คุณครูมีแถบมาให้เนี่ย เด็กๆจะสามารถนะคะหา คำตอบนะคะหรือให้มองรูปแบบของกราฟนะคะตอนนี้ให้เราเน้นที่ว่าอ่ะกราฟนี้นะคะจะเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำก่อนนะคะมีทั้งหมดเจ็ดข้อ เนาะแล้วก็มีจุดสูงสุดนะคะจุดต่ำสุดไหมนะคะซึ่งจุดสูงสุดต่ำสุดเนี่ยเราจะดูจากอะไรถ้าสมมุติว่าเป็นพาราโบลา หงาย เราก็จะรู้จุด อะไรคะจุดต่ำสุดถูกไหมคะถ้ามันเป็นพาราโบลาคว่ำเราก็จะรู้จุดสูงสุดใช่ไหมเนาะอันนี้น่าจะไม่ไม่ได้ยากใช่ไหมอ่ะก็ให้เด็กๆลองลองหาคำตอบดูซิโดยใช้โปรแกรม GeoGebra นะคะ เนาะแล้วก็คุณครูก็ยังมีนะคะเป็นนะคะ GeoGebra Book นะคะเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันกำลังสองนะคะที่คุณครูสร้างขึ้นให้เด็กๆเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะอันนี้ในส่วนของ บทนิยามนะคะที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วใครที่ ยังฟังไม่ทันหรืออะไรก็สามารถไปดูที่ตรงนี้ได้นะคะรูปแบบของฟังก์ชันกำลังสองมายังไงที่เราเรียนไปแล้วนะคะบทนิยามที่เราได้ขึ้นบทนิยามกันไปแล้วก็คือฟังก์ชันกำลังสองก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะเมื่อ a b c เป็นจำนวนจริงได้ a ไม่เท่ากับศูนย์อันนี้เด็กๆก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ นะคะกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะ ถ้าเป็นพาราโบลาหงายนะคะเราก็จะรู้จุดต่ำสุดถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำรู้จุดสูงสุดตรงนี้ เนาะระหว่างนี้ก็อันเนี้ยเด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยนะคะหรือว่าเป็น รูปแบบของกราฟนะคะในแบบต่างๆคุณครูก็ได้ สร้างไว้ให้ใน GeoGebra Book นะคะตรงนี้เด็กๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลย เนาะ นะคะอ่ะโอเคก็เนี่ยค่ะอันนี้ก็คืออยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองถ้า a เป็นลบพาราโบลาทำไมนะ คว่ำใช่ไหมคะถ้า a เป็นบวกพาราโบลาหงายเนาะอันนี้ให้เด็กๆได้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้คุณครูสร้าง ทุกรูปแบบเลยนะคะอันนี้ให้ให้เข้าไปเรียนรู้ก่อนนะคะเป็นการสืบค้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งตรงนี้ให้ เดี๋ยวจะส่งนะคะลิงก์นะคะที่เป็น Classroom เกี่ยวกับ GeoGebra Book ตรงนี้ให้ในช่องแชท เนาะ นี่ก็สามารถเข้าไปดูนะคะในระหว่างนี้ก็ ให้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็นะคะแล้วก็ให้ นะคะหาคำตอบของแถบโจทย์ปัญหาตรงนี้ก็คือ y เท่ากับ a กำลังสอง y เท่ากับ ห้า x กำลังสองบวก สองนะคะข้อสามข้อสี่ข้อห้า หก เจ็ด ตรงนี้โดยใช้โปรแกรม นะเดี๋ยว คุณครูก็มีเอกสารให้เด็กๆใช่ไหมคะดังนั้นเด็กๆก็สามารถใช้โปรแกรมแล้วก็ให้ตอบคำถามนะให้ตอบคำถามว่าเป็นพาราโบลาแบบไหนแต่ในส่วนของข้อห้า หก เจ็ด นะคะห้า หก เจ็ดตรงนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนกราฟลงในเอกสารด้วยนะคะไม่ไม่ใช่ว่าจะไปเขียนในเฉพาะโปรแกรมอย่างเดียวแต่จะให้เด็กๆนะคะมาสร้างกราฟวาดกราฟนะคะลงในเอกสารที่คุณครูแจกให้นะคะซึ่งการเขียนกราฟเราก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะดังนั้น จากข้อห้า หก เจ็ด นักเรียนทุกคนจะต้องมาหาคู่อันดับ x กับ y ก่อนนะคะเพื่อที่จะมา สร้างตารางนะคะตารางคู่อันดับอย่างเช่นอันนี้เป็นตารางที่ห้าที่คุณครูสร้างให้ดูนะคะแล้วก็ให้เขียนกราฟนะคะเขียนกราฟลงในเอกสารนะคะประกอบการเรียนที่แจกเป็นเล่มให้ทุกคนไปแล้วนะห้า หก เจ็ดจะต้องเขียนกราฟก่อนนะคะพอเขียนกราฟเสร็จเด็กๆก็มาเช็คคำตอบได้ในโปรแกรม GeoGebra นะคะเนาะก็คือเขียนสมการลงไปแล้วก็ดูซิว่ากราฟที่เราเขียนในโปรแกรมเนี่ยกับกราฟที่เราเขียนมือเนี่ย นะคะมีความเหมือนกันไหมแตกต่างกันไหมเราเขียนคู่อันดับถูกหรือเปล่าแนวทางของกราฟเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำนะคะเนาะเพราะว่าถ้าเด็กๆจะเรียนผ่านโปรแกรมอย่างเดียวนะคะการเขียนผ่านโปรแกรมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะโปรแกรมก็จะเป็นสื่ออีกอันนึงที่เอามาประกอบการเรียนเพื่อให้เด็กๆได้ช่วยในการเช็คคำตอบว่าเราทำถูกไหมนะคะแต่ว่ายังไงเราก็ต้องพลอตกราฟหรือเขียนกราฟ ลงใน เอกสารประกอบการเรียนให้เป็นด้วย เนาะ อ่ะโอเคระหว่างนี้คุณครูก็จะให้เวลานักเรียนได้ทำในส่วนของตรงนี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะถามได้ตลอดเวลาเลยหรือไม่เข้าใจส่วนไหนนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ในเอกสารประกอบแนวทางให้แล้วนะคะระหว่างข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะอ่ะโอเค นะคะ ใครนะคะไม่ทันส่วนไหนก็อย่างที่คุณครูนกบอกนะคะหนูสามารถเข้าไปดูใน GeoGebra Book ได้เลยนะคะคุณครูก็จะมี ตรงรูปแบบของกราฟให้นะคะตอนนี้เราก็อยู่ในการ พิจารณานะคะเกี่ยวกับสมการในรูปทั่วไป เนาะ โอเค นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการรูปต่างๆเด็กสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลย นะคะ โอเค ระหว่างนี้ก็ให้นักเรียนทำได้เลยนะคะเขียนสมการได้เลย เรา มาที่ตรงนี้นะคะใครที่ยังเข้าไม่ได้นะคะ GeoGebra จะเป็นกราฟนะคะก็มาที่นะคะตรงนี้นะคะ ไอคอนตรงนี้ที่เป็น GeoGebra นะคะกราฟิกนะคะ Calculator นะคะตรงนี้นะเรียกอีก กดเพิ่มมาก็ได้ นะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองทำข้อหนึ่งให้ข้อหนึ่งให้ดูก่อน อ่ะโอเคอย่างข้อหนึ่งโจทย์เราเอกสารตรงนี้นะคะโจทย์มีในเอกสารให้แล้วทุกคนดูในเอกสารได้เลยเนาะ y เท่ากับ x กำลังสองอ่ะเด็กๆก็สามารถที่จะเขียนสมการเลยอ่ะถ้าเป็น y นะคะเท่ากับ x กำลังสองกราฟจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยเราก็สามารถตอบคำถามได้แล้ว นะคะแบบนี้เรียกว่าเป็นพาราโบลา หงายถ้าหงายจะรู้จุดอะไรนะจุดตรงนี้เรียกว่าจุดอะไรเราสามารถหาจุดต่ำสุดได้ ถูกไหมคะ หาหามาจากหาจุดต่ำสุดได้แต่ถ้าคุณต้องเปลี่ยนตัวข้างหน้าลองเหมือนถ้าเอถ้าเราเปลี่ยนเป็นลบดูซิ อ่ามันเป็นพาราโบลาคว่ำพาราโบลาคว่ำสังเกตว่าเด็กๆคะค่ามันลงไปหาค่าลบ เนาะแสดงว่าจุดที่เราเห็นเนี่ยจุดวกกลับหรือเรียกว่าจุดยอดเนี่ยก็จะเป็น เรียกว่าค่าอ่ะขออภัยเรียกว่าจุดสูงสุด อ่ะข้อต่อไปเด็กๆก็สามารถที่จะเพิ่มได้เลย นะคะเพิ่มได้เลยว่าเดี๋ยวจะเพิ่มสมการไหนจากโจทย์นะอันนี้ให้เด็กๆได้ ร่องฝึกนะคะฝึกทำก่อน นะไม่เข้าใจส่วนไหนก็สามารถสอบถามคุณครูได้เลย โอเคนะคะ ค่ะ โอเค ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีนะคะมีเกมนะคะเกมเพื่อมาทดสอบความเข้าใจ นะตอนนี้อาจจะให้นักเรียนนะคะทุกคนได้แบ่งกลุ่มกันก่อนนะคะแบ่งกลุ่มกันก่อนกลุ่มละเอ่อเอากี่คนดีนะ สี่ถึงห้า คนก็ได้เนาะ นะคะตอนนี้คุณครูจะให้เด็กๆทดสอบความเข้าใจโดยให้แบ่งกลุ่ม สี่ถึงห้า คนนะคะ สี่ถึงห้า คน อ่าคุณนกเกมอะไรเอ่ยนะคะเป็นเกมอะไร นะคะก็คือ เกมที่มีชื่อว่านะคะ Socrative นะคะ Socrative นะคะ Socrative ก็ให้เด็กๆพิมพ์ตรงนี้ไปเลยนะคะ เนาะ Socrative นะคะพิมพ์ตรงนี้ไปเลย พอพิมพ์เสร็จปุ๊บมันจะมาหน้านี้ให้เราไปเลือกที่ Student Login อ่าโอเค เด็กเข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ Student Login ทีนี้มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะหน้าให้เรานะคะกรอกนะคะ room name นะคะก็คือ ห้องเรียนของเรานะคะห้องเรียนของเราให้นักเรียนกรอกเป็นคู่นะคะใส่ใส่ลงไปเลยนะคะ เค อาร์ ยู นะคะคู่ Nokjib นะคะให้ใส่คู่ Nokjib โอเค แล้วก็ เข้าไป จอยได้เลย นะตรงนี้อ่ะอธิบายอีกรอบนึงนะคะจะเป็นเกมเพื่อทดสอบความเข้าใจนะคะก็คือให้เด็กๆเข้ามาที่นะคะ Socrative แล้วก็ไปตรงที่ Login นะคะในส่วนของ Student นักเรียน นะคะแล้วก็ ตรงที่เป็น Name Room นะคะห้องเรียนให้พิมพ์ว่า เนี่ยค่ะพิมพ์ตรงนี้ค่ะลูกครู Nokjib นะคะครู Nokjib พอพิมพ์ไปเสร็จสมาชิกกลุ่มของเราเดี๋ยวให้เป็นกลุ่มเนาะกลุ่มหนึ่ง สอง สามหรือเป็นกลุ่ม เอ บี ซี ก็ได้งั้นเด็กๆจะต้องเขียนชื่อสมาชิกกลุ่มให้คุณครูก่อนว่าเรามีสมาชิกกลุ่มกี่คนนะคะ ถ้า เขียนชื่อสมาชิกกลุ่มเสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็เอามาให้คุณครูก่อนเดี๋ยวคุณครูจะเลือกให้ว่าคนนี้เป็นกลุ่ม A กลุ่ม B นะคะดังนั้นเวลาพิมพ์นะคะ เนมของเราก็หนูก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่าเป็นกลุ่ม A นะคะเป็นกลุ่ม A ดีกว่าเนาะกลุ่ม A กลุ่ม B อ่าขออภัยค่ะอันนี้คุณนกทดสอบนะอ่ะคุณนกอาจจะเป็นกลุ่มเอ่อกลุ่มท้ายๆก็ได้กลุ่ม L อย่างเงี้ย ของเราก็กลุ่มตามเราเอง เนาะอ่าโอเค ก็ พอพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของคำถามนะคะรูปแบบของคำถามแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวทุกคนจะมาเริ่มพร้อมกัน นะ